ท่านนบีเองเกขอดุอา เป็นประจำช่วงเช้าและช่วงเย็น ขออะไรพี่น้องในความหมายโดยรวมคือขอให้เกิดความสุขที่แท้จริงได้รับจากโลกจากภรรยาจากทรัพย์สินสมบัติจากอะไรก็ตามแต่เนาะ มัสลิฮัตบนดุนยานี้พี่น้องนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาไว้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวผมอ่านให้พี่น้องฟังเนาะมันจะยาวไปนิดนึงดุอาของท่านนบีถ้าเราอามานได้อินชาอัลลอฮ์พี่น้องนะเป็นดุอาที่มี ความหมายดีมากๆเนาะ ซึ่งมีหะดีษจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรพี่น้องบอกว่าลัมยะกุนรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะดะอูฮาอุลาอิดดะอวัต ฮีนายุมซีวะฮีนายุสบิฮุ อิบนุอุมัรบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่เคยละทิ้งดุอานี้เลยพี่น้อง ตอนเช้าตอนเย็น ไม่ทิ้งเลยท่านนบีอ่านตอนเช้าอ่านตอนเย็น เอ๊ะนะพี่น้องนะเขียนเนี่ยโทรศัพท์มังนะบวถามว่าชาพี่น้องหยิบโทรศัพท์มาหยิบหรือว่ารุงดูไม่ทันเช้า <laughs> อ่าตอนเย็นแล้วพี่น้องอาหารไม่ทันได้เย็นเนาะดูในมือของเรานบีขอเช่นไรพี่น้องอัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟิยะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ โอ้อัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันร้องขอต่อท่านให้ได้รับความอาฟิยัต ความปลอดภัยพี่น้องทางดุนยาทางอาคิเราะห์ อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอัฟวะวัลอาฟิยะโอ้อัลลอฮ์ฉันร้องขอต่อท่าน ให้ฉันอภัยให้และขอให้ท่านให้ความอาฟิยัตปลอดภัย ที่ดีนี้ในศาสนาของฉัน จริงนบีปลอดภัยอยู่แล้วและพี่น้องเนาะแต่ว่าขอเพื่อได้เป็นตัวอย่างให้แก่เรา ให้อัลลอฮ์ช่วยปกป้องศาสนาของเรา ว่าดุนยายาและก็ดุนยาของเรา มันเป็นตรงดุนยาในรถก็ดีเรือก็ดีเนาะส่วนยางก็ดีส่วนปาล์มก็ดีเนาะเบียร์ก็ดี ขอให้อัลลอฮ์ปกป้องว่าอาลีเนาะ ครอบครัวของฉันว่ามาลีทรัพย์สินของฉัน นี่นบีขอพี่น้องเพื่อเป็นตัวอย่างแก่เรา อัลลอฮ์มัสตุรเอารอตีโออัลลอฮ์ขอให้ท่านจงปกปิดให้เถิด ที่เป็นออรัตของฉันคือสิ่งที่ฉันได้ปกปิด ของเร้นลับปกปิดขออัลลอฮ์ตะอาลาช่วยปกปิด วะอามินเราอาตีโออัลลอฮ์ ขอให้ท่านจงทำให้ปลอดภัยรอดพ้นจากความกลัว ทุกความกลัวพี่น้องเนาะเข็มฉีดยาก็เรากลัวว่าขึ้นเครื่องบินก็เรากลัว อะไรที่เรากลัวพี่น้องครับ วะอามินเราอาตี วะฟาซนีมิมบัยนียาดัยยาวะมินคอนฟี โอ้อัลลอฮ์ปกป้องฉันด้วยเถิด จากด้านหน้าจากด้านหลังวะอัยยามีนีจากด้านขวาวะอังชีมาลีจากด้านซ้ายวะมิงเฟากีมาจากด้านบน ขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองหมดทุกด้านวะอาอูซุบิอิสมาติกาฉันขอความคุ้มครองด้วยความยิ่งใหญ่ของท่านอัลอุตาลามิงตะตีจากการถูก ลอบทำร้ายไม่ว่ามาจากมนุษย์จากยินหรือจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเลยพี่น้องครับนี่คือดุอาที่ท่านนบีได้ ขอเป็นประจำ